สุกได้ทีแล้วนะน้ะนำยาแป๊บๆทุกคนสลยสราเด้อนน้อยได้สบายได้โวนว สักไทยสบายดีแล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับส้มทางสองไรบรรณานะวันนี้คอยกะขึ้นมาบ้านหางทุกคนเลยขึ้นมากะขึ้นมากะบบทอดนะบะทอดเพื่อละลงไปเบิ้งวังน้ําทุกคนเลยคอยละทาเพื่อนยิงเทิงนี้นะมากะคือเก้าทุกคนเลยมากับรถอีหางบะทอดคือเก้านะเดี๋ยวเซฟเบิ้งรถอีหางบะทอดกันทุกคนเลยนี่กะสภาพรถบะทอดทุกคนเลย นะอันเทเทศนี่ก็ไเดาเพื่อนนั้นเลยจะบริมีนชบเลยทุกคนเออเอาสายไฟหัดแล้วนะนี่ก็มอคอนไฟมันทุกคนเลยตามันก็ขาดแล้วเจาะแต่ก้าวเลยซื้อตานี่ทุกคนเลยแต่ว่ามันขาดเลยกันทุกคนได้มากลบนีปอตือ้นหอมกับบริบิดนะตอนมาเขากับบริทายเบิ้งทุกคนเลยกันขนาด,ดรถบัตรถอนขื่นหอมกับบริบด่อยได้ลงทุกคนเลย แล้รอบนี <jam ita S 2> <Yeah. S 1> ้ละขึ้นไปทางบ้านรับเล่ทุกคนเลยแต่กะวั่ได้นอนทางบ้านรับเล่นะเงินอยู่แก้มก่อนทุกคนเลยรอบนี้ละมาบรนทางว่าสีพากันมาหาซาปาทุกคนเลยกลับก็ได้เอามานะว่าสีสีมาหาซาปาเลยทุกคนเลยรอบนี้มีแต่ซาปาลุนๆนะเพราะป่าก็มืแล้วอยู่เฮื่อนกันทุกคนเลยมืแล้วป่ากินกันเลยเอามาหาซาไอ้ทุกคนเลยตักสีได้หรือบ่เลยน่าจะเป็นมื่ออื่นเพื่อนทุกคนเลย ตอนนี้กระคำและอันนี้ก็คือถงเคิงครับทุกคนเด้ก็มีเปรได้ค่อยกะเอาเปรบมอนมาทุกคนในรอบนี้นี่นี่นละกระตุกน้ำพาทุกคนเลยถอนเพิ่มขึ้นมาแต่มาใช่ฮะน,น,น,น้ำกินมัางฟ้าขันไหลนี่รู้ไหมเชี่ยใ่มีอยู่ไ,ได,ด้น้ำลายน้ำไหลคยยือเก้าอยู่น้ำนั้น สวัสดีทุกคนมันนี้เอามานอน้ันหาทุกคนเลยเอามาหากินนะวาเอามาหาสาปาดรอบนี้กันดิจะมีปชาแล้วเอามาขำวอันี้หุบมันคือหุบมันแล้วก็มาทุกคนเลยหุบมันไปขายแล้วก็มานะวาซีไปหุบแต่เสาผัดยันมันเบ่เฮ่อทุกคนเลยแบบน้ำมอมันทันแห้งนะก็เลยหุบประมาณตอนบใาโม่ทุกคนเลยมาฮอดพีกะ สองสามโมงแล้วนะเดี๋ยวสีหาเลาะเลาะมึก็ทุกคนเลยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ค่อยกับสีหาเลาะเลาะมืองบ้านทางก็ทุกคนเลยกะคือคอยมาอยู่นี่กะได้หลายเธอแล้วทุกคนเลยแต่ค่อยกับบอกเคยไปหาเย่เมืองนะก็ค่อยกับบอกกล้าขึ้นทุกคนเลยวันนี้ล่ะมีโอกาสแบบตะเว้นได้นะเดี๋ยวเาสีไปหาเลาะมึก็ทุกคนเลยทางนี้เราเคยขึ้นยู่ทุกคนเลยว่าเครื่องถือเครื่องใจเอาเคยขึ้นเอาอยู่แต่กะ พาเขาก็มาส่งแล้วทุกคนเลยเขาพาขึ้นไปนอนเขาก็มาส่งเบิง้งขึ้นเบิง้เงเทงหลังนี้ก็ทุกคนเลยขอขึ้นเนี่ยเด้อทเทงเล็หลังนี้ก็ทุกคนเลยเครื่องใช้เครื่องถือคนข้าเจ้ากับหน้าสีใส่เป่าตัวน้าทุกคนเลย ยี่ดอสแล้วดอสเพลงกระทูนเดชนะปองกระปุกกระโปงอยู bueno, ่นะปะเดี๋ยวรอไปเบิ้งดังหลังต่อไปนี่ทุกคนเดี๋ยวเบิ้งหลังนี้ทุกคนเดียหลังนี้ในี่สิเป็นหลังง่ายนี่ทุกคนเดียหน้าสี่ลายครอบพู่นะฮึนเด้อร์เพลงเด้อร์เจ้าทุกคนเนี่ยมีตึกยิ้มทั้งหดเลย เทลงนี้กับเครื่องสาเครื่องถือกับถือว่ายังหลายอยู่ทุกคนด,ดิเดี๋ยวสิลอยเบื้องหลังทางหน้าเบื้องทุกคนด,ดิหลังต่อมาทุกคนด,ดิโอ้กันใดกัทุกคนด,ดิสี่ยานแท้ขึ้นนเด้อเทงนี้ เราบ่ามียังทุกคนเลยตัวนี้นี่น่ะพ้าพึ่งกะหนูกัดคาดใบเล็บเป่ากันทุกคนเลยเทคนี้เนี่ยบ่มีเคิงเลยทุกคนเลยเคิงไซค์เคิองยังเจ้าเอามือหมดแล้วนะไะสิรอดเบิ้งคุณทุกคนเลยเทคนี้เรามีกกตาลทุกคนเลยน่ะเทคนี้ละปูต้นมะนัททุกคนเลยออมเลยนะ นี่ก็คือบอ่อนกินข้าวข้าเจ้านะโทตัวนี้แห้งเต็กทุกคนรจะขั้นใดนี่หางบอนนี่ขึ้นเดอ้นอนะก็บไม่มีอย่างในตัวในทีนี้ก็นะเพิ่มไซยังกะบ่ค่อยมียที่ควรในทีนี้นี่ ดีสิพี่เบิ้งเพลงข้างหน้าเลยทุกคนเลยเพลงนี้คือการทุกคนเลยผู้มนัดนะโอ้เพลงอันนี้สูงทุกคนเลยขอขึ้นเลยเดอ้อเข้ากับมาเข้ากับบ่เคยมาอัดแต่เธอทุกคนเลย รอบเพลงด้วคนเลยไปเดี๋ยวสิรอบดอบทนเลยเพงนี้บ่มีอย่างเลยนะมออย่างกับบ่มีเลยเดี๋ยวไปเทลงต่อไปเลยทุกคนเลยมาหลังนี้เลยทุกคนเลยลังนี้วะบ่มีบอลฮึนเลยทุกคนเลยจะขึ้นเยี่ยม จะขึ้นอัดเอาใหอทุกคนได้เบิ้งกกะบ,บ่มีบอลขึ้นได้หลังนี้นก็คืออันนี้กะกาบไม้ทุกคนเลยทางหลังกะกาบไม้นะที่อยู่ก็เป็นฟ้าทุกคนเลยตัวนี้นี่สุดสซมแห้งแล้วนะนา่าจะลายปีแล้วทุกคนเลยตัวนี้นี่ไะเดี๋ยวจัง่างั้นทุกคนเลยนังงลายอยู่ได้ตัวนี้นี่ฝากะ กลบไม้คือกันทุกคนเลยบุมีอันขึ้นเลยตัวนี้กะน,น่าจะบุมีคนจู่ทัวเลยตัวนี้นี่เพราะว่า,ามันทุ่มแห้งนะข้าเจ้าเนี่ยสีนายบ่อนเลยทางนี้นี่ผ้าแพรจากันยังลายทุกคนเลย ช่างก็ยังหลายนะติบข้าวทิบน้ำก็มีทุกคนเดไปเดี๋ยวฉิหาล่อเบิง้งหลังสองหลังทางหลังกันทุกคนเดหลังนี้ล่ะแบบเอ็ดโฮทุกคนเด,ดโฮออมนะปืนในะตารางก็หลายหลายทุกคนเดข้ากระสีบดีขึ้นเย้บมบ้างนะก็มีกระถัง,งได้แล้วก็หม้อนึ่งทุกคนเดแล้วก็บบอน ชื่อปลาทุกคนเลยนั่นนี่สิเป็นแบบชื่อปลาไหลบ่หรือว่าปลาคอปลายังนะเพลงนี้กระเคิงก็ถือว่ายังหลอยู่ทุกคนเลยเคิงใสหม้ออย่างนะเดี๋ยวไปลังนั้นทุกคนเลยลังนั้น่ะเราก้อนนี่เขากะนอนทุกคนเลยลังนี้นี่ลังที่บะมอนพะน้อนนั่นละทุกคนเลยลังนี้กะบ่มีอยังหลายทุกคนเลยแทบว่าสีบ่มีอยังเลยนะทุกคนเลย มีแต่คู่แตะอันนึงทุกคนเลยเสื้อผ้าในี่กับบมีนะชุดชมแห้งแล้วหลังทุกคนเลยเมลงเข้ากกบสิบนอนนอดหลังนี้ทุกคนเลยเพราะว่ามันชุดชมแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวสีไปไปเบิ้งสามหลังข้างหน้าเลยทุกคนเลยไปหลังนี้หลังใหญ่ทัวเลยหลังนี้นี่ปูต้นไม้ลายย่างอยู่นะต้นมะเขือทุกคนเลยก็คือต้นมะ้นยหน้านะแล้วก็ ต้นมะนาวมะมงทุกคนเลยตานี้นี่กะบ,บ่มีพื่อสอเพือเลยคือการทุกคนเลยบ,บ่มีพ่พือเลยเนะนะเครื่องสออย่างกะบ,บ่มีทุกคนมีแต่มุ้งอันเดียวนะโอหลังกะโดมาเลยทุกคนเลยหลังมันก็เคยจะขูดม,มาเลยไะเบืองหลังตัวนั้นทุกคนเลยหลังตัวนี้นี่ฟากะกล้าไม้ทุกคนเลยกลบทซับฟ้าไม้นะชาวก็เป็นซาวกลมเลยนะ เทนี่ก็คือสิบุมมี่ยังคือการทุกคนเลยเทนี้ก็บุมี่ยังเลยนะเครื่องไสนี่กับบุมมีทุกคนเลยปะ่ะเหลือหลังสุดท้ายทุกคนเลยหลังนี้นี่ไล้ทุกคนเลยน่ะนับไปแต่กระตุกเครื่องไสแล้วก็มอโมยทุกคนเลยติบเข้านะพามีมืดหนหลังนี้นี่ เครื่องทราเครื่องถือมีอยู่ทุกคนเลยหลังนี้นี่แต่เมื่อแรกนี่เราสีวักบางที่ก็นอนหลังนี้บางที่ก็นอนหลังนั้นทุกคนเลยยิงตามนะไปการรีวิวว่าล้างกะประมาณนี้แล้วทุกคนเลยอันนี้น่าจะเป็นบอนขอจัดงานบนอ,อันนี้นะะอะไรเบอร์ของคายกระปิไข่ยช่ไหมไขายขย่ฟื้นจะเป็นหานเราจะ <laughs> รวบ,บแล้วกะบ,บ้านล้างกะมีอยู่ประมาณตะก,กลางเฮ้ยสิบสี่สิบห้าทุกคนเลย ประมาณนี้แล้วนะสิบหา้หา,หาลางังละ,ละประมาณสิบหา้าทุกคนเลยไปเดียเด๋ยวฮาวก็หาทางฟื้นทางไฟไว้ก่อนคือเขามาวันนี้กะมาค,ำค้ำทุกคนเลยบอกว่าสิไปหาซาป,ป่ากับไปได้ไปแล้วทุกคนเลยมันค้ำแล้วนะดียังดีแต่ฮ่ออันกินมมแตาบ้านทุกคนเลยเอาสีนนะ่ะสีนควายบะทอนเป็นไปเฮ็ดโคนข้าวว่านนี่ละเดี๋ยววันนี้ฮาก็สิหาฮหดกินกินข้าวกันนะ ทุกคนเลยโอ้ทุกคนเลยลืมได้ลืมวาทุกคนเลยท่าเสียดกลิ่นไปทุกคนลืมผักนะทุกคนเลยผักโบผักหอมนะเดี๋ยไปโง่เขาเกมมาแต่บ้านกะลืมทุกคนเลยยังดีนะของเฮาเอามาลรก้อนนี่ทุกคนเลยยังยั่งอยู่ทุกคนเลยนี่เฮาก็ระเฮ็ดปิ้งซีนกินทุกคนเลยโอ้ลืมลืมแท้ลืมวาทุกคนเลยเกมแล้วแล้วนะยังบ่ไปเอาเสื้อตะทถงทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้เขาสีปีกก็ทุกคนเลยเจ็ด,ดไม่ปีกทุกคนเลยกรสีบนมืดได้ทุกคนเลยราวาดอกไฟเขาก็โบหงประใดน,นะลืมคักลืม,มเลยโบวิ่งเขนั่นทุกคนเลย แต่กระเจ้าได้ยู่ดอกคือเป็นนูเขารอบก่อนนี่ก็ยังยังอยู่นะนี่คือบทอนเป็นหนีบปเลยทุกคนนี่หนีบยางเลยนะโอ้ยใครจะแต่เอาสีมาก,กินทุกคนเลยใส่บยยัวร่ด้กินเลยแหวนคำแนละ้วการเยอะมากคนนะจะลืมค่อยเก็บไปแล้วมาแล้วทุกคนเลย เดเพิ่งน,นาโอมาเพิ่มตัวนี้ครับพักมีซี่ซ้อมพักสลัดพักยังมาแนละ้วมันลืม มาทอนพันย่างเลยทุกคนเลยอืมเดอมื่คักเลยทุกคนเลยทำงานอิงติ้งอยู่นะไปะเดี๋ยวเหาสีหาจีมาคิดก็ทุกคนเดี๋ยววันนี้นี่ไปแล้วแหละยวสีจีมาคิดก็ทุกคนเลยนี่ปีสีหนูกะ ขีดกันยังเท่านี้ทุกคนเลยมาคิดกันซ้ำเท่านี้ทุกคนเลยโอ้ยวายชอยู่จะขึ้นสองขึนทุกคนเลยชิยู่ได้หรือบ่อเลยผักมีซีซอมกว่บ,บุมีเลยแจวเลยมาทอดเป็นสีตำแจวทุกคนเลย คืนนี่ฮาสีนอนอยู่นี่ทุกคนเลยตู้หลังนี้เลยนะส่วนบัผู้ไทยบับผู้ไทยกับระมาณน,นะครัทุกคนเลยแล้วขั้นได้ไปก็ทไมกำลังสมอยเลยนะคือจะเป็นบัวว่างทุกคนเลยเพราะว่าตอนมากเพื่อนกับกัมเม่เพิ่นกับฮุบมันอยู่นะ นะทุกคนพี่ซีนเขาก็ลืมสมาร์ทแดนนะจังนี้จังน้อยเขาก็ซีเอาไปกินแล้วนะเพื่อมันสุกกว่าน,นี้ก่อนทุกคนเอยนี่ทุกคนเอยสุกได้ที่แล้วนะน้ำยาเป๊ะๆทุกคนเลย เดี๋ยวซิวไปกินก็ทุกคนเดี๋ยนี้เดิไปซอยนะไปะซีนเกรสุกทีเลวทุกคนเลยะเดี๋ยวไปเบพทอนไปซอยเลยนะอยหอมไเวทอนไปซอยก็ทุกคนเลย ก็เตือนน้อยได้สบดโน ทุกคนเด็นมี่อา์สีนายก่อนนะฮะมีปั้นข้าวปันนึงกับสีต้อนนึงนะมาหาอยู่หากินกับเฮอมานเฮอมันนั้นน,นนะฮะมาสองคนเทอมยูดีไม่แห้งคือเก้าหายเรียบร้อยทุกคนเด็กมา嘛เขาระงกันนะกินแล้วหทำแก้วทุกคน นะข้ามเดี๋ยวทุกคนมาฮอดกับมือแหละข้ามนะเอากินมาจต่บ้านนั่นแหละแจ้วกัะแซบสมผมมีเพ์เซอร์ทุกเลยแจ่ว,ว, <c oughs> วมะกอกนะ แค่ขนาดปีงสิงกินหันวมีน่าะขวนเ่ะขันมาค้ำนระไม่ได้ไปหากินยังนะไปหาไรได้ทุกคน นี่กะสีหอนแด้ทุกคนเลยหนาวนะมาอารี้นี้เหนื่อยหอนเลยปกตินี่มาวันล้างแต่เธอหนะสีหนาวเลยทุกคนห่านีหอนสมพเรื่อนะ้ม่หอนงามเธอเอี เกเดี๋ยวสักพันนึงรื้เลมนกันปกติเขาปกติเขาก็ไม่เคยลืมนะ Okay. So อยู่เราไม่มีข้อิเเลยข้าจะมาหลายถูกนู่นตัดไปหนึ่งตัดอยู่ตัดถูกนู่นได้ตักนึเหลอมากี่ตมตั้อง้วเป็นปูน กูปางหมเข้าอก่เยอะกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ อทอมไทยราสีพิพักดูนั้น,นทุกคนเลยดูข้างหน้าพูน้นะแต่กับจังน้อยจังน้อยก็ถอยนั่งกินน้อยขามทานั่งกินน้อยขามทามันจังน้อยทุกคนเลยเดี๋ยวเกับที่ไปนอนนะเปีเขาก็เกมเครื่องเรียบร้อยทุกคนเลยจังน้อยสีมีผู้ป,นนะปีปปผู้นะไปหาคู่เบิ้งเปีก็ทุกคนเลย น,นี่เอาไปอมอนเพิ่มมานะอมอนเพิ่มได้ขึ้นทุกคนเลย นี่าพูเรียบร้อยเลยทุกคนเดขอสิพูสนี้นะแต่ว่ามันบดถึงทุกคนเดฮอาก็สิพูสนี้นะพากระลายทุกเดตัวนี้นี่ คอมนี่นเอาอู๋เอาอู๋ประมอนมาปีประมอนทุกคนเลยเพิ่นบอดดามานะคือเพิ่นหากระลูกมาแต่โฮมงานกับในพานง่ายเพิ่อนเลยเอามาเอาเพิ่นมากทุกคนเลยไปพิภา,ากีบเพิ่งนอนกันทุกคนเล้มาอนไปเพิ่นมากับเพิ่นกับเกมโตผู้เปรียเรือยทุกคนเลย,ย,เลยผู้แข่งกันเทุกรื่อย กู้ตามเด้ดตามบ่ไปเกมนอนก็ทุกคนเลยเฮาก็กินข้าวกินน้ำมากอะเกมที่นอนเพิ่งเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยววันนี้เฮาก็สีนอนก็ทุกคนเลยนะสำหรับคลิปนี้กันบบุ๊มีิ๊มยังไล้ทุกเลยมากะมาค้ำละบ่ได้หาปูหาปลานะเดี๋ยวถ้าเบิ่งมืออื่นทุกคนเลยว่าสีไปหาสาปูสาปลานะมื้อนี้ก็กินข้าว เอาเนกินมาแต่บ้านทุ้คนดเลยอ่ะแต่รับคิปนี้ให้สิคอฝ้าก็เช่านี้ก่อนนะกาคอขอโมกขับใจผู้ที่เข้ามาติดตามนะ้รับส้มทัดเลยสบายดี